นายกรัฐมนตรีประชุมหารือแผนพัฒนาจังหวัดเชียงราย ณ กองบังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตเชียงราย เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีพลตรีประภัส พบสุวรรณผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง ร่วมให้การต้อนรับนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและคณะในโอกาสเดินทางมาประชุมหารือแผนพัฒนาจังหวัดเชียงราย ในประเด็นด้านยาเสพติด ความมั่นคง การค้าชายแดน เกษตร ท่องเที่ยว การบริหารจัดการน้ำ และอื่นๆ ณ กองบังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตเชียงรายอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย
จังหวัดพะเยาจัดกิจกรรมวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายรัฐพล นรดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลและพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในวันนกล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถณศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา โดยมีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาหัวหน้าส่วนราชการรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาข้าราชการทหารตำรวจและชาวพะเยาร่วมในพิธี